รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
นักเรียนอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะครับ การสร้างห้องเรียนออนไลน์จะมีขั้นตอนอะไร จะทำอย่างไรเพื่อการใช้งานที่ดี บอกเลยวันนี้ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ พบกับกศนออนไลน์ครับ กับผมคุณนัทนะครับ ที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปรู้จักการเรียนการสอนระบบออนไลน์นะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมและมีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับ กับการศึกษาในรูปแบบออนไลน์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการสร้าง Account นะครับ แล้วก็การสร้างห้องเรียนกันนะครับ แล้วก็จะมีการทดสอบว่าในห้องเรียนเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าวิธีการสร้างห้องเรียนเนี่ยจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้พูดไปถึงในเรื่องของการสร้างห้องเรียนเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นการดึงนะครับนักเรียนนะครับเข้ามาร่วมชั้นเรียนของเรา แล้วก็เข้ามารวมในคลาสเรียนของเรา แต่ทีนี้เนี่ยก่อนก่อนไปตรงนั้นเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าในการสมัครหรือการใช้งานของตัว Microsoft Teams เนี่ยมันจะมีประมาณ สาม กรณีด้วยกันนะครับ กรณีแรกก็คือการสร้างในในลักษณะที่เป็นองค์กรนะครับ ในกรณีที่สองเนี่ยจะเป็นการสร้างในลักษณะที่เป็น education และการสร้างอันที่สามก็คือการใช้งานทั่วไปนะครับผมจะมาฟิกในส่วนที่เป็นการสร้างของระบบการศึกษานะครับแบบ education ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของข้อจำกัดนะครับว่าการใช้งานเนี่ยอีเมล address หรือข้อมูลของผู้เรียนหรือ Account ต่างๆเนี่ยจะต้องถูกผูกลิงก์กับตัวเว็บไซต์หรือตัวข้อมูลฐานข้อมูลต่างๆของมหาลัยของสถาบันต่างๆของโรงเรียนรวมไปถึง วิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้จะต้องมีการดึงฐานข้อมูลในการสร้าง Account แต่ไม่ต้องห่วงครับวันนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมก็จะมามีการสอนเบื้องต้นด้วยว่าถ้าวันนี้เรานะครับถ้าวันนี้เราเนี่ยใช้งานในระบบในฐานะที่เราเป็นเจ้าของดูแลระบบหรือเป็นแอดมินนะครับในขณะที่เราได้ถูกสร้างแอดมินใน Account แล้วเนี่ยในตัวที่เป็นของ Education เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้างแต่วันนี้นะครับผมจะใช้ในรูปแบบทั่วไปในการแนะนำการใช้เบื้องต้นนะครับของการใช้ตัว Microsoft Teams เป็นการแนะนำเบื้องต้นว่าตัว Microsoft Teams เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะวิดีโอคอลได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มพาเข้าไปดูในส่วนแรกก่อนว่าจริงๆแล้วในการใช้ Microsoft Teams ในที่เป็นตัว Education เนี่ยนะครับมันมีการใช้งานอะไรบ้างนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมจะ ไม่ได้เอา add ตัว Member ของ ตัวผู้เรียนเข้าไปแต่แต่ผมแค่ว่าการใช้งานเบื้องต้นของตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในหน้าตาของระหว่างหน้าต่างที่เป็น Education กับทั่วไปเนี่ยมีการใช้งานได้อย่างไรแต่ผมจะเลือกตัวที่ใช้งานที่ง่ายที่สุดแล้วก็สามารถเอามาปรับใช้ได้เลยนะครับตัวส่วนที่เป็นตัวที่เป็นต้องใช้การยืนยันของตัวองค์กรหรือการยืนยันของมหาลัยการยืนยันของสถาบันต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับอาจจะเอาไปปรับใช้แล้วก็เอาไปเบเนตได้ตามความต้องการหรือตามบริบทของของพื้นที่ของทุกคนที่รับชมอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอันดับแรกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมเอางี้ผมขอเปลี่ยนใหม่ละกันผมขอเป็นการเอา ดึงเชิญนักเรียนเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับในห้องสนทนาของผมนะครับจากสิ่งที่ผมเนี่ยได้ได้ได้สร้างเอาไว้นะครับอาจจะจะมีเรื่องของการโยนไฟล์งานนะครับอ่าแล้วก็สร้างชิ้นงานเอามาเป็นในส่วนที่เป็นการใช้งานทั่วไปก่อนดีกว่านะครับผมจะพาเข้าไปดูว่าการสร้างห้องนะครับการสร้าง Account ที่เป็น ห้องเรียนต่างๆนะครับแล้วก็การดึงนักเรียนเข้ามาอยู่ในห้องของเราเนี่ยทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าการสร้างตรงนี้สามารถสร้างอะไรได้บ้างตอนนี้นะครับผมก็เปิดมาอยู่ที่หน้า Microsoft Teams เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างห้องกันนะครับสมมุติว่าตรงนี้ผมไม่มีอะไรเลย นะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมขอลบก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันว่าการสร้างห้องจริงๆแล้วเนี่ยเราสร้างอะไรได้บ้างจากตัว Microsoft Teams ที่เป็นรูปแบบทั่วไปนะครับทีนี้นะครับเรามาดูครับว่าการเข้าร่วมหรือสร้างทีมเนี่ยนะครับเราก็สามารถสร้างได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเราก็กดไปที่ว่า ที่ทีมนะครับ ที่ทีมทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วกดสร้างทีมอ่าอันนี้ก็สร้างทีมตั้งแต่แรกอ่าเราก็สามารถกดนี้เลยนะครับ จะสร้างเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ สร้างเป็นสาธารณะก็ได้ ทั้งองค์กรก็ได้ แต่ผมขอสร้างเป็นสาธารณะละกันอ่าใครๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นส่วนส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็จะมีลิงก์มีอะไรที่มันเป็นความส่วนตัวมากกว่าตัวสาธารณะนั่นเองนะครับ ทีนี้ลองดูครับอ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว สาธารณะนะครับ ผมจะตั้งชื่อทีมนะครับ ตั้งชื่อทีมหรือตั้งชื่อคลาสก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถตั้งได้หมดเลย ผมขอตั้งเป็น Mathematics ละกัน Mathematics นะครับ class นะครับ ขออนุญาตนะครับ Mathematics class นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็กดสร้างเลยนะครับอ่าตอนนี้ครับก็สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเป็นการเพิ่มชื่อนะครับ หรือเป็นการเพิ่มสมาชิกเข้าไปในกลุ่มของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถกรอกข้อมูลกรอกอีเมลนะครับ ตามที่เราทราบเลยก็ได้ว่าเราต้องการว่าจะให้ใครเนี่ยเข้ามาที่กลุ่มเรา หรือถ้าเราไม่ทราบนะครับ เราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์ส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มที่เราคุยในชีวิตประจำวันได้เลย นั่นคือในอาจจะเป็นในแอปพลิเคชันที่เราอาจจะใช้แชทกันคุยอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องการให้เขาเข้ามาอยู่ในทีมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าผมไม่รู้เลยว่าใครมีอีเมลอะไรบ้าง แต่ผมจะเป็นการใช้ลักษณะที่เป็นการโยนการโยนลิงก์เข้าไปเพื่อให้คนที่รับลิงก์เนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้กับผมได้นะครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าอยู่ที่หน้าต่างของอ่า Mathematics Class เรียบร้อยแล้วนะครับ Mathematics Class เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าหน้าต่างเขาก็จะมีการเพิ่มบุคคลเพิ่มเติม สร้าง Channel เพิ่มเติม เปิดคำถามที่ถามบ่อย ตรงนี้เราสามารถ manage หรือสร้างตามที่เราต้องการได้เลย สมมุติว่าบุคคลเพิ่มเติมเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มได้ในลักษณะเดียวกันที่ว่าเราสามารถตรงนี้เนี่ยนะครับตรงการเพิ่มบุคคลเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้จะเป็นในกรณีที่เรารู้นะครับอีเมลของนักเรียน เรารู้อ่า user เรารู้อีเมลของคุณครูหรือบุคลากรต่างๆ ที่เราทราบเราสามารถกรอกลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะไปเด้งขึ้นอยู่บนอีเมล หรือไปเด้งขึ้นอยู่บนมือถือหรือ อุปกรณ์ต่างๆที่เขาพร้อมที่จะสามารถประชุมได้วิดีโอได้เรียนได้นะครับแต่ตรงนี้ครับผมจะใช้ลักษณะที่ง่ายที่สุดนะครับเขาไม่ต้องเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทราบถึงตัวอีเมลนะครับแต่เราสามารถ รับลิงก์นะครับ Channel เนี่ยส่งไปที่นะครับส่งไปที่ ไลน์ ได้เลยนะครับอ่า ครับตอนนี้นะครับผมก็จะเลือกวิธีการนะครับที่จะให้นักเรียนหรือให้คุณครูหรือให้บุคคลที่กำลังจะเข้ามาร่วมกับ Channel ของเราเนี่ยนะครับเอาให้ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือผมจะมีลิงก์นะครับเราก็จะ Copy ลิงก์นะครับจากด้านนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเราก็มาคลิกตรงที่นะครับ อ่า Channel ของของเราเองนะครับจากนั้นครับถ้าเราอยากให้ใครเข้ามานะครับร่วมทีมกับเรานะครับในการ conference หรือการเรียนรู้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนะครับเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือรับลิงก์ไปที่ Channel นะครับแล้วก็คัดลอกเลยนะครับหลังจากนั้นพอเราคัดลอกเสร็จใช่ไหมครับเราก็ เข้าไปในส่วนตรงที่เราคุยหรือสนทนาบ่อยที่สุดนะครับตรงนี้ผมขออนุญาตเลือกเป็น ไลน์ ละกันนะครับกับนักเรียนของผมก็คือกศนออนไลน์นะครับอ่ะผมก็จะ ส่งลิงก์นะครับ ที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาหาผมในในการ conference ได้เนี่ยผมก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ enter นะครับหรือว่าทำในอีกกรณีหนึ่งนะครับ เราเริ่มการสนทนาไปแล้วนะครับเราเริ่มการสนทนาไปแล้วอ่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วครับ ผมก็บอกว่ากดไปเลยประชุมตอนนี้ นะครับ อ่าโอเคครับทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะคัดลอกการประชุมเช่นเดียวกัน ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าการคัดลอกการประชุมนี่ผมสามารถคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะส่งลิงก์ไปที่ นะครับกศนออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ กดไปอ่าโอเค นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะรอนักเรียนนะครับเข้ามาร่วมนะครับสนทนาหรือเข้ามาเรียนกับเรานะครับตอนนี้ก็ระหว่างรอนะครับ ก็ดู นะครับการที่ผมได้ หันกล้องมาหาตัวเองนะครับ อ่านะครับตอนนี้ระหว่างรอนักเรียนนะครับ กดยอมรับและยืนยันเข้ามานะครับในการใช้งานนะครับ อ่าตอนนี้นักเรียนได้กดเข้ามาแล้วนะครับ อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมต้องขอบอกว่าภาษาอาจจะเปลี่ยน แปลกๆนิดนึงนะครับอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีปัญหากับตัวคอมพิวเตอร์ของผมนะครับที่ไม่สามารถอ่านได้อ่าโอเคผมกดยอมรับเรียบร้อย อ่า โอเค นะครับตอนนี้นักเรียนของผมเนี่ยก็กำลังเข้ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ดูในส่วนที่ ตอนนี้นะครับเรายังไม่เห็นหน้านักเรียนนะครับ นักเรียนอาจจะยังไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ลองดูตรงที่กล้องนิดนึงนะครับ อาจจะดูตรงที่กล้องนิดนึงนะครับ ว่าเราเปิดกล้องหรือยังนะครับอ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราได้เห็นหน้านักเรียนของเราคนแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ คนถัดไปเนี่ยอาจกำลังตามมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของที่ช้าหน่อยจะเป็นเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ผมเชื่อว่านะครับ การใช้งานของมันเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหาหรืออะไรที่มันจะต้องแก้ไขหรืออาจจะต้องน่ากลัวหรือต้องกังวลอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้กับนักเรียนละกันนะครับ ผมขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ สวัสดีครับนักเรียน ได้ยินคุณครูไหมครับ
ได้ยินครับผม
อ่าเห็นไหมครับ เสียงค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะชัดเจนอ่าโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเลือกช่องทางในการที่ให้นักเรียนหรือคนที่กำลังเข้ามาทำกิจกรรมของเราเนี่ยง่ายที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ จากสิ่งที่ผมสร้างไว้นั่นก็คือห้อง Mathematics Class นะครับ ทีนี้เนี่ยแน่นอนครับ Mathematics แน่นอนผมก็จะให้นักเรียนเข้ามาที่ห้องของผม แต่ผมก็จะมีกลุ่มของผมที่นักเรียนจะสามารถรับข้อมูลของผมได้ นั่นก็คือผมเอาวิธีที่ง่ายที่สุด นักเรียนไม่ต้องผมไม่ต้องกรอกอีเมล address ของนักเรียนเลยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับนักเรียนสามารถเข้ามาได้คือนะครับผมนะครับรับลิงก์ไปที่ Channel ได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ก็มาดูที่จุดจุดสามจุดนะครับ เห็นได้ว่าเมาส์ผมคลิกอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านบนขวามือของผมนะฮะกดไปปุ๊บเอาละนะรับลิงก์ที่ Channel อ่าโอเค หลังนั้นคัดลอกครับ อันเนี้ยเราสามารถที่จะส่งไปเพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ามาที่ห้องของเราตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ครับผมก็จะเลือกช่องทางนะครับในการที่จะให้นักเรียนนะครับ หรือบุคคลที่จะสามารถมาร่วมทำกิจกรรม หรือมา conference มาเรียนรู้ในห้องของเราได้นะครับเออหรือเข้ามาในองค์กรของเรา หรือเข้ามาในห้องของเราที่เราสร้างไว้ได้นะครับ โดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเพิ่มอีเมล address ของผู้ที่จะเข้ามานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะรับลิงก์นะครับอ่ารับลิงก์นะครับ เพื่อที่จะไปแชร์ให้นักเรียนหรือให้คนที่จะเข้ามาในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับ ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ นี่อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องห้องไลน์ของนักเรียนของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนพอผมส่งไปปุ๊บอ่านะครับ นักเรียนเขาก็จะสามารถคลิกเข้าไปในนี้ได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเข้ามาอยู่ในกลุ่มผมได้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยห้องที่ผมเปิดตรงนี้มันเป็นเป็นเป็นอ่าสาธารณะนะครับ นักเรียนสามารถเข้ามาได้เลย โดยที่ผมอาจจะไม่ต้องไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องรับนะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นครับผมต้องการที่จะ conference เลยนะครับ ต้องการที่จะ conference เลยนะครับ ก็กด conference ครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็ ประชุมเลยในตอนนี้อ่าโอเค พอผมเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้ามันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาว่าเชิญผู้อื่นเข้าร่วมประชุมกับคุณอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็คัดลอกลิงก์การประชุมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราได้รับลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาลิงก์เนี่ยไปโยนไว้ในช่องแชทของนักเรียนนะครับอ่าผมโยนละ ปึ๊บ ทีนี้นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ามานะครับเพื่อที่จะทำการ เข้าร่วมเรียนหรือเข้ามา ประชุมกับผมได้เลยนะครับตอนนี้ก็ ระหว่างรอนักเรียนนะครับเข้ามานะครับเราก็อ่ะโอเคครับ จะเห็นได้ว่าหน้าต่างของมันเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับให้เรายอมรับนะครับแต่ต้องขออภัยด้วยนะครับตัวอักษรของมันเนี่ยอาจจะขึ้นมาแปลกๆนิดนึงนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับของของ ของคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยมันอ่านไม่ได้นะครับก็หลังจากนั้นก็กดรับครับ อ่ากดรับ โอเคนักเรียนผมคนแรกมาละนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับผม
อ่าจะเห็นได้ว่าอ่าความชัดเจนของภาพความชัดเจนของตัววิดีโอเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนในเรื่องของสัญญาณนิดนึงแต่ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับตัวโทรศัพท์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันพอรับสัญญาณได้แล้วก็มัน มันไม่ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วหรือความแรงของเน็ตขนาดนั้นนะครับตรงนี้เห็นว่าอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยมันก็คือขึ้นอยู่กับตัวสัญญาณนะครับโอเคนะครับตรงนี้ผมก็สามารถ ดูเด็กได้นะครับจะเห็นได้ว่าระหว่างการเรียนการสอนตรงนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวกล้องจะเห็นได้ว่ากล้องตรงนี้เนี่ยนะครับคือถ้าเราไม่อยากให้นักเรียนเห็นนะครับเราก็สามารถปิดกล้องได้ อ่ะ ไม่เห็นเราแล้วนะครับเราก็จะเห็นแต่หน้านักเรียนของเรานะครับ พอเราเปิดก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นปิดไมค์นะครับปิดไมค์คือระหว่างการสนทนาเนี่ยนะครับเราก็ ระหว่างอาจจะเป็นช่วงที่นักเรียน present งานหรือได้พูดคุยอะไรเนี่ยนะครับปิดเสียงของเราก็จะเป็นการปิดเสียงรบกวนสิ่งที่อยู่รอบข้างของเรานะครับตอนนี้ก็จะเป็นการแชร์นะครับก็คือแชร์นะตรงนี้หมายถึงว่า เราได้แชร์ข้อมูลหรืออาจจะเป็นการใช้การนำเสนอนะครับในตัวของนักเรียนก็สามารถที่จะแชร์ได้ด้วยนะครับ อ่า นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องมือต่างๆหรือมี ลูกเล่นต่างๆได้นะครับเราก็สามารถเข้ามาเล่นได้อาทิเช่นผมบอกว่า ผมต้องการจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้านหลังผมนะครับด้านหลังผมเนี่ยนะครับมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยหรือบ้านของเรารกนะครับผมสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้านหลังได้ ทีนี้เอฟเฟกต์ด้านหลังเนี่ยมันก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูนะครับตอนนี้ผมอยู่สักที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าผมต้องการบอกว่าเฮ้ยนักเรียน ครูอยู่บ้านนะลูกอ่า เราก็หลอกนักเรียนนิดนึงครับว่าคุณครูอยู่บ้าน สักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาการโหลดนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยน background ด้านหลัง นะครับอ่ะนำไปใช้ เอาแล้ว โอเคครับ นักเรียนตกใจมากเลยครับ ตอนนี้ว่าเอ้าจู่ๆคุณครูย้ายไปอีกไปอีกที่หนึ่งได้ยังไงอ่ะตรงนี้ครับ เราก็สามารถเปลี่ยน background ได้นะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้เราถ้าเราบอกว่า background นี้ไม่เอาแล้วอยากกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ เราต้องใช้ความจริงคุยกับนักเรียนเท่านั้นนะครับ เราก็มากดตรงที่วงกลมแล้วก็กากบาทครับ อ่า ปิดแล้วอ่าเรียบร้อยโอเคครับ หรือใช้การเบลอก็ได้นะครับ อันนี้เราปิดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็ได้เจอนักเรียนเรียบร้อยแล้วกับในสถานการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้เนี่ยนะครับ นักเรียนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาเจอคุณครู แต่สิ่งหนึ่งที่เขาสามารถเจอเราได้เนี่ยก็คือสามารถเจอได้ในสื่อออนไลน์แบบนี้แหละครับ เพราะว่าการที่เรามาเจอกันในขณะเดียวกันที่แบบว่าเจอคนเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อันตรายในการในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของเชื้อไวรัสต่างๆเนาะตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรากับนักเรียนได้เจอกันได้นะครับโอเค นักเรียนครับ เดี๋ยวไว้คุณครูไปสั่งงานนะครับ ดีไหมเจอกันวันแรกเราสั่งงานกันเลยดีไหม พร้อมใช่ไหม ได้หมดด้วยนะผมเองครับ นักเรียนผมมีความขยัน และมีความตั้งใจสูง พร้อมที่จะเรียนตลอดนะครับ โอเค ไว้เราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับเห็นได้ว่านะครับ อันนี้ก็เป็นการเลือกใช้ลิงก์ที่ง่ายมากนะครับ ไม่ได้มีการซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ตัวนักเรียนเองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ กดลิงก์เข้ามาร่วมประชุมร่วมเรียนในคลาสได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้ Account ที่ ทั่วไปนักเรียนสามารถใช้ได้เลยสมัครได้ง่ายนะครับ แต่ส่วนที่เป็นตัวองค์กรนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าเรามีองค์กร เรามีโรงเรียนที่เป็นตัว education เนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันจะใช้ได้ยังไงนะครับ เราต้องรับลิงก์ยังไงเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นต้องต้องอยู่ในส่วนของ ลิงก์ที่เขาทำการเชื่อมต่อระหว่างตัว Microsoft Teams กับเว็บไซต์ตรงนั้นนะครับ หรือตัว Account ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะผมแต่ว่าตัว Account ตรงนั้นเนี่ยผมตรงนี้ผมได้จำลองขึ้นมาว่าผมได้อยู่ใน ผมได้สร้างและผมได้เป็นแอดมินของห้องของอ่า Education นะครับ ห้องอยู่ของ Education ตรงนี้เนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการ add นักเรียนนะครับ เนื่องจากอาจจะต้องใช้ Account ที่มันมีการลิงก์กันนะครับอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเลือกใช้งานแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยระหว่างเราเมื่อกี้เนี่ย เราดันบังเอิญบอกว่า ลืมพูดในเรื่องของงานที่จะให้นักเรียนเนี่ยไปทำหรือไปหาหรือไปค้นคว้าเพิ่มเติม หรือเราต้องการที่จะ assign งานให้กับ คนที่เข้าร่วมประชุมกับเราได้เนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้แชทนะครับเข้ามาใช้แชทได้นะครับเข้ามาใช้แชทได้ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลพิมพ์อะไรต่างๆได้ในแชทตรงนี้ได้เลยนะครับอาทิเช่นผมบอกว่า เนื่องจาก สักครู่นะครับ เนื่องจาก เมื่อสักครู่นะ ครู ยังไม่ได้ แจ้ง รายละเอียด นะครับ การ มา เรียนอ่ะโอเคเราก็สามารถแจ้งเข้าไปในแชทได้เลยนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นไป ตามที่เราได้พิมพ์ นะครับตามที่เราได้พิมพ์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับข้อมูลตรงนี้ก็จะไปเด้งขึ้นบนนะครับเครื่องมือที่นักเรียนใช้ conference เมื่อกี้นะครับหรือเครื่องมือที่เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าบางทีถ้าสมมุติว่าเรามีเอกสารหรืออะไรแล้วแต่นะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้ข้อมูลตรงนี้เนี่ย นะครับ โยนเข้าไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูในเรื่องของตัวรายละเอียดกันว่าจริงๆแล้วพอเราได้ได้โยนข้อมูลโยนไฟล์อะไรต่างๆเข้าไปใช้งานตรงนั้นนะเราสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการแชทละกันนะครับการแชทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแชทส่วนตัวได้สมมติว่า ลืมแจ้งข้อมูลอะไรบางอย่างของนักเรียนไปนะครับแต่นักเรียนได้วางสายกันไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะนะครับใช้แชทนี่แหละครับเป็นเครื่องมือสื่อสารภายในนี้ได้เลยแล้วก็คนอื่นก็สามารถรับรู้ได้ด้วยกับตัวนักเรียนเองด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับตอนนี้ผมก็โยนไปแล้วครับถามว่าเนื่องจากเมื่อสักครู่ครูยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดการมาเรียนนะครับตรงนี้ก็ผมก็สามารถแจ้งเข้าไปได้นะครับถ้าไม่ทำถ้า ไม่ทำให้รู้สึกว่านักเรียนจะเครียดเนี่ยนะครับแล้วก็มีตัวสติ๊กเกอร์หรือมีลูกเล่นอื่นๆเนี่ยสามารถใช้ไปได้นะครับตรงนี้ก็เราก็เลือกส่งไปได้นะครับโอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับในการใช้ ห้องที่เป็นรูปแบบทั่วไปนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่านะครับในการใช้งานของตัว Microsoft Teams เนี่ยมันสามารถนำไปต่อยอดกับการทำงานของเราอะไรอีกได้บ้างถ้าอย่างไรแล้ววันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเราเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
เรียนรู้การสร้างห้องเรียนด้วยโปรแกรม Microsoft Teams เข้าไปที่เว็บไซต์ Microsoft Teams เข้าสู่ระบบด้วย Gmail หรือ Hotmail สามารถโหลดใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือในระบบ iOS และ Android เข้าสู่หน้าโปรแกรม Microsoft Teams สามารถสร้างกลุ่มตามรูปแบบที่ต้องการ กดเลือกการร่วมหรือสร้างทีม กดเลือกสร้างทีมตั้งแต่แรก กดเลือกสาธารณะสำหรับทุกคนเข้าร่วมได้ ตั้งชื่อทีมของคุณ กดเลือกสร้าง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเรียนรู้การสร้างห้องเรียนด้วยโปรแกรม Microsoft Teams สำหรับสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ได้แล้ว
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์ กศนออนไลน์.